สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็มาพบกับ เค พี Channel อีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็เป็น มื้อบุญใหญ่บ้านหนองลีเนาะเขาแห่ปู่ตากันเนาะมารับชมกันเลยเนาะนี่ มาแห่ ตาเนาะเพิ่นเนาะเอาบั้งไฟมาเนาะทางค่าย ค่ายไฟคำมวลสวัสดิ์ได้นำบั้งไฟมาเนาะ เอาบั้งไฟมาให้เพิ่นได้จูดบูชาถวายแล้วก็ ถวายปู่เนาะอันนี้เจ้าเองก็เอาจูดถวายบ้างเนาะของครอบครัวเนาะ บั้งไฟน้อยกับอ่าบั้งไฟนิ้วครึ่งสามสามสิบห้าเซนแล้วกับบั้งไฟ อ่านิ้วครึ่งนั่น หกสิบเซนเนาะ เบิ่งเด้อจำนวนบั้งไฟบ่แม่นบั้งไฟ บ่มีบั้งบั้งไฟน่ะบ่มีรางวัลนะบั้งไฟเนาะ มาจูดถวายปู่ซื่อๆเนาะบ่ได้จัดเนาะบางปีหน้านี่ทาง เค พี พี ก็สิมาจัดรางวัลเนาะรางวัล รางวัลให้รางวัลที่หนึ่งที่ตั้งไว้ประมาณหนึ่งล้านเนาะ รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามยังบ่ทันว่าเนาะเดี๋ยวค่อยว่าตามหลังเนาะ อาจสิเป็นขนาดบั้งไฟ นิ้วครึ่ง ยาวสี่สิบเซนเนาะทางค่าย เค พี พี คำมวลสวรรค์สิเฮ็ดมาเนาะ บรรยากาศรอบๆ มีแต่ผู้งามๆเนาะเพิ่นเล็ง เบิ่งเอาเด้อไผเป็นไผ บุญบั้งไฟบ้านหนองลีเนาะเพิ่นแห่ปู่ตาเนาะ โอ้ยโอ้ยตามคนนะตามคน แห่ปู่ตาเนาะ เป็นประเพณีบ้านบ้านเฮาเนาะบ้านหนองลีเนาะเมืองโพแขกคำม่วนเด้อเด้อ เฮ็ดพาข้าวต้อนรับเนาะปู่ตา อันนี้เป็นประเพณีของ ของอ่า ของประจำถิ่นเนาะของบ้าน ของลาวเนาะ ประเทศลาวของ ที่เฮ็ดประมาณนี้เนาะ เป็นฮีตคองประเพณีวัฒนธรรมเนาะที่ ที่หาเบิ่งยากอย่างหนึ่งเนาะต้อง อนุรักษ์ไว้ภายภาคหน้าสิ ยังหรือบ่ยัง สิเป็นผู้สาว สาวหล่อบัดนี้ สาวหล่อละ กล้องสาวหล่อ ก่อนนะ จักจักบาทมึงดูพอจักบาทมึงดูสาวหล่อนี่โอ้ยนี่ นี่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 โซโซกล้องเนี่ย โอ้ยสุดยอดสุดยอด เนี่ยนี่
จักกี่ป้อนสิดนตรีได้ดีนะมันมันมันหลายจังหวะพวก
ได้เบิดได้เบิดได้เบิดไอ้สาวหล่อ อัน เอา นี่ได้เนาะ กำลังม่วนเลย แดดก็บ่ว่าเลยเรื่องแดดกัน ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเด้อประเพณีแบบนี้เด้อมีบุญ ไอ้ประเพณีมีบุญบุญบั้งไฟเนาะเป็นประเพณีเนาะ ประเพณีเด้อ ไปห่างบ้านห่างเมืองอยู่ห่างบ้านเนาะ ถ่ายลงเลย อันนี้อยู่ประเทศลาวเนาะ ม่วนแฮงเนาะ ม่วนหลายขึ้น อ่าบ่าวโอลี่เอาเอาเอาเป็นหยังบาดนี้เนาะ นี่เนาะ ทางทีมงานเนาะอันนี้ทีมงาน เค บี พี Channel เนาะอันนี้ ข้ามค่ายข้ามหมวดสวรรค์เด้อนี่ทีมงานค่ายเพิ่นไปแล้วแห่ตามหลังแล้วเนาะ